ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะทุกชั่วโมงเลยตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยปัสสาวะแบบบ่อยมากๆ จนทำให้รบกวนการนอนการพักผ่อนของเรา เราเป็นปัสสาวะอักเสบต้องแบบเบ่งฉี่ตลอดเวลา แล้วมันรู้สึกว่าแบบแสบแบบตรง ท่อปัสสาวะออกมาค่ะ ได้ลองทาน พี โฟร์ มาสักระยะอาการเหล่านี้มันหายไป แล้วก็อาการปวดหน่วงๆตรงท้องน้อยอ่ะปวดเกร็งตรงท้องน้อยก็หายไปด้วยค่ะ ประทับใจผลลัพธ์ของ พี โฟร์ มากๆเลย ปัญหาที่รบกวนใจตอนนี้เลยคือเรื่องของปัสสาวะนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีปัญหาเรื่องของปัสสาวะ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะทุกชั่วโมงเลยตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยปัสสาวะแบบบ่อยมากๆ จนทำให้รบกวนการนอนการพักผ่อนของเรามากๆ เวลาปัสสาวะค่ะ ปวดเกร็งตรงท้องน้อยมากๆเลย รู้สึกว่าปวดหน่วงๆ มันเหมือนแบบต้องแบบเบ่งฉี่ตลอดเวลา แล้วมันรู้สึกว่าแบบมันแสบอะแสบแบบตรง ท่อปัสสาวะออกมาค่ะ อันนี้มันทรมานมากๆ ก็ไปคลินิกค่ะ เขาบอกว่า เราเป็นปัสสาวะอักเสบ เขาก็แนะนำยาฆ่าเชื้อมาให้ลองทานค่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่หายสักที แล้วมันก็เป็นเป็นหายหาย มันทำให้การใช้ชีวิตอะ ลำบากมาก จนตอนนี้ได้มาเจอตัวนี้ค่ะ พี โฟร์ ได้ลองทาน พี โฟร์ มาสักระยะ อาการปวดหน่วงดีขึ้น ไม่มีอาการปวดหน่วงและ รู้สึกว่าไม่ต้องเบ่งฉี่ เรื่องของปัสสาวะตอนกลางคืนมันดีขึ้นมากๆ ตื่นเช้ามาถึงจะฉี่ ตอนกลางวันปกติอะจะฉี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเลยต่อวัน แต่ตอนนี้อาการฉี่ลดลงมาก ลดลงแบบเหลือแบบประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ซึ่งผลลัพธ์มันน่าตกใจมากๆค่ะ อยากจะแนะนำนะคะ พี โฟร์ ไม่ใช่แค่ ผู้ชายที่ทานได้ ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องของปัสสาวะอักเสบ ปัสสาวะบ่อย ฉี่กระปิดกระปอย มีปัญหาเรื่องของปวดหน่วงตรงท้องน้อย มีปัญหาเรื่องของอ่าอั้นฉี่ไม่อยู่ แนะนำเลย พี โฟร์ ของเขาดีจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ทานได้ ผู้หญิงก็ทานได้นะคะ